สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาเทรดกรีนเลเซอร์นะครับว่าจะเทรดอะไรได้บ้าง นี่ครับตัวนี้เลย เราไปดูกันเลย โอเคนะครับ ผมก็จะพิมพ์บอกเลยนะครับ เดี๋ยวเราผมพิมพ์แป๊บหนึ่งเลยนะครับผมก็จะพิมพ์ว่ากรีนเลเซอร์หาแลกนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะมีใครสนหรือเปล่า แต่น่าจะมีคนสนนี่แหละเพราะตัวนี้มันเป็นตัวต้นเกมที่ดีมากแล้วมันติด slow ด้วย และตอนนี้มีคนเปิด โอ้ย พอได้ปืนพิษ Toxic Cameraman โคตรโหดเลยว่ะ ตึงจัด แต่ผมว่าผมก็จะเปิดนะครับ ผมเก็บเพชรอยู่ เพราะตอนนี้ไม่มีอะไรเลย เอาง่ายๆ ส่วนคนที่จะมาหาแลกกรีนเลเซอร์กับผมก็ยังไม่มีนะครับ เอานี่ไงมีคนเทรดมาปึ๊บเดี๋ยวผมลบมันนี้ออกก่อน โอ้ข้อเสนอนี้ก็ค่อนข้างดีอยู่นะครับ ถ้าผมเอาก็เอาเลย แต่ผมจะบอกเขาว่าเพิ่มทองอีก เดี๋ยวนะครับ นับก่อน อีก แป๊บนึงนะครับ ถ้าเขาเอาแบบนี้ผมก็น่าจะคุ้มอยู่มั้ง ผมต้องบอกเขาให้เพิ่มทองอีก6ตัว ผมว่าเขาน่าจะหมดแล้วนะครับ เขาน่าจะมีแค่นี้ เพราะว่าเขาน่าจะมีตัวไม่มาก นี่ก็น่าจะหมดคลังแล้วเขาแล้วนะครับ อะไรอ่ะ อ๋อ นี่ครับ ผมจะเอาเลยนะครับ ข้อเสนอนี้ถึงว่าดีอยู่นะครับ แต่ถ้าบวกทองอีก6ทองก็คือจะดีมาก แต่ผมก็เอาเหมือนเดิมนะครับ นี่ ใครจะแลกก็เอาไปแลกตามผมได้นะครับ อย่างน้อยต้องมี2 UTC นะครับ แล้วก็ทองอีก5ทอง ก็นี่ครับข้อเสนอนี้ ดีมาก มั้ง ไม่ละก็พอคุ้มนะครับ ส่วนผมก็จะให้ดูประวัติการเทรดเลยเนี่ยครับ นี่ ประมาณนี้เลย ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ขอให้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามนะครับ แล้วผมเจอกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวจะเป็นอะไรก็ไปดูกันเลย สวัสดีแล้วครับ วันนี้ bye bye เจอกันพรุ่งนี้ครับ